ยาบ้า สี่ล้านสี่แสนเม็ด ยาอีเกือบ สามพัน เม็ด อันนี้เป็นของกลางที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬตรวจยึดได้ หลังรับแจ้งจากสายนะคะ บอกว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่บ้านท่า
พี่น้อง สื่อมวลชน ผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นะครับ
สิริขันธ์ จุดนั้นอยู่ในอำเภอโคกว้าง
ขอขอบคุณทุกท่าน
แล้วก็อยู่ในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้าด้วยนะคะ
ที่ได้เสียสละเวลามา
เจ้าหน้าที่วางกำลังดักซุ่มกระทั่งไปเจอรถยนต์ต้องสงสัย ออกมาจากท่าทรายร้างริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ
สำหรับ สื่อมวลชนนะครับ ครอบคลุม
ก่อนจะขับมุ่งหน้าไปทางตัวอำเภอบุ่งคล้า
สถานีเรือ
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ติดตามเลยนะคะ รถยนต์คันดังกล่าวก็เลี้ยวเข้าไปทางหมู่บ้านหนองคังคา ในพื้นที่ตำบลหนองเดิ่น มีเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามไปสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็ตรวจพบกระสอบสีดำวางอยู่ริมถนน ห่างจากทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง บึงกาฬบ้านแพงประมาณแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ไปตรวจสอบในถุงดำโป๊ะเชะเลยคุณวิสาเจอของกลางเป็นยาบ้า
ค่ะ
สี่ล้านสี่แสนเม็ด แล้วก็ยาอีเกือบ สามพัน เม็ดค่ะ ตรวจยึดไว้เป็นของกลางไปเก็บไว้ที่สถานีเรือบึงกาฬ พลเรือตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์ท่านเป็นผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง ท่านบอกว่าตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงเวลานี้ หน่วยเรือนรขจับกุมแล้วก็ยึดยาเสพติดตามแนวชายแดน รวมแล้วการจับกุม สิบแปด ครั้ง ยึดยาบ้ากว่า สิบสาม ล้านเม็ดนะคะ
ค่ะ
ไอซ์อีกเกือบ ห้าร้อย กิโลกรัม เฮโรอีนด้วย สองร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม แล้วก็มียาอีเกือบ สามพัน เม็ด กัญชาแบบแท่งก็มีอัดแห้งก็มาอีกกว่าพันกิโลกรัมอะค่ะ ทางหน่วยเรือนรขเขาบอกก็ยังไม่หยุดนะคะ
ค่ะ
ยังคงมีการวางกำลังเฝ้าระวังตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ